จำเป็นจะต้อง อยู่ในกรอบและศีลธรรมอันดีงามมีจริยธรรมคุณธรรม
ถูกต้องค่ะ
นะครับนักการเมืองที่ดีก็จะไม่รังแกและไม่เบียดเบียน
ค่ะ
ข้าราชการประจำก็ไม่ลงไปก้าวก่ายมากนะครับให้อยู่ในขอบในเขตเพราะว่าข้าการการเมืองเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ถึงขนาดจะต้องเอาคนของตัวเองเข้าไปอยู่
ค่ะไม่อิจฉาริษยากันนะคะ
เพื่อที่จะได้ เออ นะครับฉะนั้น
ค่ะ
ก็อยากจะให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปอย่าง
ช่วยช่วยกันค่ะช่วยช่วยกัน
สังคมเราก็จะน่าอยู่ขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาของเราก็มีน้อยอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ถึงเวลานะครับที่เราจำเป็นจะต้อง ลาจาก
ค่ะ
พี่น้องจากท่านนะครับ
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าพบกัน
รายการเราก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมใหม่อีกเช่นเคยนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ตัวนั้นเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะให้ผ่านพ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะแล้วก็เข้มแข็งต่อสู้ต่อไปนะคะเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและเพื่อประเทศชาติค่ะ
ก็ ครับขอขอบคุณทุกสายทุก เอส เอ็ม เอส ที่ทางบ้านนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ จากการเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดเผยว่าคนไทยได้มีโรคอ้วนเพิ่มมากขึ้นและโรคอ้วนก็ยังมีผลกับคนไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ริเริ่มโครงการขยับกับกินขึ้นมาเนื่องจากพฤติกรรมการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุลกันกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจึงสร้างโครงการขยับกับกินขึ้นมานะคะแต่โครงการนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ อาหารนับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตเพราะมนุษย์เราต้องการสารอาหารที่เข้าไปเสริมร่างกายให้แข็งแรง สร้างพลังงานให้ร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าเราไม่รู้จักเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมแล้วก็จะกลายเป็นอีกภัยเงียบที่คอยบั่นทอนสุขภาพของตัวเราเองโรคอ้วนมีสาเหตุหลักมาจากการรับประทานอาหารที่เกินความต้องการของร่างกายในแต่ละวันซึ่งผู้มีปัญหาโรคอ้วนโดยส่วนใหญ่แล้วจะรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงและอาหารที่ให้พลังงานสูงเช่นเนื้อสัตว์ติดมันของทอดแป้งรวมถึงขนมหวานอาหารเหล่านี้มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จริงแต่ถ้าหากร่างกายได้รับไว้ในปริมาณที่เกินพอดีแล้วจะเกิดการสะสมกลายเป็นไขมันพอกพูนตามส่วนต่างๆของร่างกายและสุดท้ายก็จะกลายเป็นปัญหาโรคอ้วนซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมาเช่นโรคหัวใจโรคไขข้ออักเสบปัญหาที่เกี่ยวกับโรคกระดูกเป็นต้น กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมีคำแนะนำดีๆมาฝากค่ะ วิธีป้องกันโรคอ้วน เริ่มจากการกิน ควรรับประทานอาหารที่ไม่เน้นแป้งและไขมัน และการรับประทานอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละมื้อ ไม่ทานเกินพอดี เริ่มตั้งแต่วันนี้ เริ่มที่ตัวเรา เลือกรับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย รวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลังจากการกินแล้วก็ต้องขยับ ขยับกับกิน เพียงเท่านี้สุขภาพร่างกาย และปัญหาโรคอ้วนก็จะหมดไป แนะนำเรื่องราวดีๆ โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ใส่ใจและห่วงใยสุขภาพประชาชน คำว่าไม่มีโรคก็คือลาภอันประเสริฐ สามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเช่นเคยนะคะว้าววาไรตี้วันนี้นะคะ ก็หวังว่าคนไทยนะคะ ก็คงจะมีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณร้าน Indian Host นะคะ อยู่สุขุมวิท ยี่สิบสอง นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้นะคะ และช่วงหน้ามาพบกันนานได้ใหม่ค่ะ ไปเลยค่ะ
ความจริงของเด็กไทย ค่า ไอ คิว ปกติคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ แต่เด็กไทย ไอ คิว เฉลี่ยเหลือแค่ เก้าสิบเอ็ด องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟยืนยันเป็นเพราะขาดไอโอดีน
ใช่ครับ คนทุกวัยต้องการไอโอดีน ด้วยการบริโภคเกลือ น้ำปลา และอาหารเสริมไอโอดีน เพราะเพิ่มไอโอดีน เพิ่ม ไอ คิว
พี่บ้อม
ตกใจหมดเลยอะ
แหมก็น้องแต่กลัวจะติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า นี่นะพี่บ้อม
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เรามีวิธีป้องกันง่ายๆ อย่างนี้ค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล ไอ จาม ใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากปิดจมูก
กลับจากประเทศที่เสี่ยง ให้พักอยู่บ้านเจ็ดวัน ถ้ามีอาการคล้ายหวัด ให้ใส่หน้ากากอนามัย และพบแพทย์ทันที
ทำตาสองชั้น เสริมหน้าอก เสริมจมูก เสริมคาง ดูดไขมัน รักษาผิวพรรณ จะสวยอย่างมั่นใจแบบไหนคุณเลือกได้ ที่ศูนย์ความงามโรงพยาบาลบางมด ศูนย์สอง แปดหกเจ็ด ศูนย์หกศูนย์หก
ความจริงของเด็กไทย ค่า ไอ คิว ปกติคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ แต่เด็กไทย ไอ คิว เฉลี่ยเหลือแค่ เก้าสิบเอ็ด องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟยืนยันเป็นเพราะขาดไอโอดีน
ใช่ครับ คนทุกวัยต้องการไอโอดีน ด้วยการบริโภคเกลือ น้ำปลา และอาหารเสริมไอโอดีน เพราะเพิ่มไอโอดีน เพิ่ม ไอ คิว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ริ้วรอยและถุงใต้ตาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ และเวลาส่องกระจกใช่ไหมคะ ก็จะเครียดและกังวล แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าแนนเนี่ยได้มาพบกับท่านผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะริ้วรอยและถุงใต้ตาเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
การเกิดริ้วรอยถุงใต้ตานี่สาเหตุมันเกิดจากต้องดูว่าสาเหตุจากอะไรนะฮะบางคนก็เกิดจากอายุมากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไขมัน กล้ามเนื้อต่างๆมันหย่อนลงนะฮะก็พวกนี้ ก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้นะฮะบางคนที่ผิวแตกก็เกิดเกิดริ้วรอยได้บางคนเป็นภูมิแพ้ก็เกิด สีคล้ำแล้วก็ผิวมีริ้วรอยเนี่ยแตกได้ต้องแยกเป็นสาเหตุสาเหตุไปนะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วมีวิธีรักษาปัญหาดังกล่าวเนี่ย ยังไงบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างถ้าอายุน้อยๆก็คุณหมอก็อาจจะให้ยาไปทานะฮะเกิดมีความชุ่มชื้นของตาล่างนะฮะของหนังตาล่าง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดอายุมากหน่อยหนังมันย่นแล้วกล้ามกล้ามเนื้อย่นแล้วแล้วก็ไขมันดันออกมาพวกนี้ก็ต้องผ่าตัดนะครับถ้าเกิดเป็นอายุกลางๆคนแล้วรู้สึกว่าหนังเขาไม่ย่นเท่าไหร่แต่มีแบบบวมอย่างเดียว
ค่ะ
หน้าตาล่างบวมอย่างเดียวเนี่ยถุงใต้ตาบวมอย่างเดียวแล้วก็สามารถผ่าตัดจากด้านในโดยใช้เลเซอร์แล้วก็คีบเอาไขมันออกมานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นการ
ต้องคีบเอาไขมันออกใช่ไหมคะ
คีบไขมันออกมาก็ความบวมก็จะยุบไปนะแต่อันนี้ใช้ในกรณีที่ว่าไม่ไม่ย่นมากนักนะฮะแล้วก็ค่อยมารักษาผิวกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ไม่ย่นมาก ค่ะ
รักษาแต่อาการบวมอย่างเดียว
ค่ะ
อีกวิธีนึงก็คือการผ่าตัดนะครับผ่าตัดก็แล้วแต่แล้วแต่หมอแต่ละคนบางคนก็ใช้มีดบางคนก็ใช้เลเซอร์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะแต่ ก็ ไม่มีปัญหาครับเวลาผ่าตัดก็ดึงหนังที่เกินออกนะฮะดึงกล้ามเนื้อที่เกินเอาไขมันที่เกินออกแล้วก็เย็บให้ตึงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาให้ความรู้นะคะกับแนนและคุณผู้ชมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ทำตาสองชั้น เสริมหน้าอก เสริมจมูก เสริมคาง ดูดไขมัน รักษาผิวพรรณ จะสวยอย่างมั่นใจแบบไหนคุณเลือกได้ ที่ศูนย์ความงามโรงพยาบาลบางมด ศูนย์สอง แปดหกเจ็ด ศูนย์หกศูนย์หก
ความจริงของเด็กไทย ค่า ไอ คิว ปกติคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ แต่เด็กไทย ไอ คิว เฉลี่ยเหลือแค่ เก้าสิบเอ็ด องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟยืนยันเป็นเพราะขาดไอโอดีน
ใช่ครับ คนทุกวัยต้องการไอโอดีน ด้วยการบริโภคเกลือ น้ำปลา และอาหารเสริมไอโอดีน เพราะเพิ่มไอโอดีน เพิ่ม ไอ คิว
คุณรู้จักแล้วพี่บ้อม ตกใจหมดเลยอ่ะ แหมก็น้องแต่กลัวจะติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า นี่นะพี่บ้อม
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เรามีวิธีป้องกันง่ายๆ อย่างนี้ค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล ไอ จาม ใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากปิดจมูก
กลับจากประเทศที่เสี่ยง ให้พักอยู่บ้านเจ็ดวัน ถ้ามีอาการคล้ายหวัด ให้ใส่หน้ากากอนามัย และพบแพทย์ทันที
ความจริงของเด็กไทย ค่า ไอ คิว ปกติคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ แต่เด็กไทย ไอ คิว เฉลี่ยเหลือแค่ เก้าสิบเอ็ด องค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟยืนยันเป็นเพราะขาดไอโอดีน
ใช่ครับ คนทุกวัยต้องการไอโอดีน ด้วยการบริโภคเกลือ น้ำปลา และอาหารเสริมไอโอดีน เพราะเพิ่มไอโอดีน เพิ่ม ไอ คิว
วันนี้นะคะแนนก็มีข้อมูลดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะขณะนี้แนนก็ได้อยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระรามสูตรนะคะประธานมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณนันครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทราบข้อมูลนะคะความรู้ดีๆนะคะที่เกี่ยวกับทุนการศึกษานะคะในมูลนิธิราชประชาสมาสัยเฉลิมพระเกียรตินะคะวันนี้นะคะท่านมีอะไรที่จะมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับทุนการศึกษาบ้างคะ
ครับก็อยากเรียนคุณแอนให้ทราบถึงความเป็นมา
ค่ะ ค่ะ
ว่า ทุนการศึกษาในโครงการราชประชาสมาสัยเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
เนี่ย ความเป็นมาก็คือ วันที่สอง มิถุนายน
ค่ะ
พุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเนี่ย เมื่อเมื่อมูลนิธิกับกระทรวงสาธารณสุขได้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในการกำจัดโรคเรื้อนได้ ท่านก็มีพระกระแสรับสั่งความตอนหนึ่ง ว่า เมื่อกำจัดโรคเรื้อนสำเร็จแล้ว เมื่อได้ช่วยตั้งโรงเรียนราชประชาธรรมาสายช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเรื้อนแล้ว
ค่ะ
เมื่อทำโรคเรื้อนสำเร็จมูลนิธิก็น่าที่จะ ทำต่อ ในการช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์
ค่ะ
ที่มีปัญหาในขณะนี้ ก็ขอให้มูลนิธิรับไป ช่วยเหลือเด็กผู้ป่วยโรคเอดส์ มูลนิธิก็รับโปรดเกล้ามา จัดตั้งโครงการ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
โดยเราให้ทุนเป็นสามระดับ
ค่ะ
คือทุนระดับประถมศึกษาปีละ สี่พัน บาท
ค่ะ
ทุนมัธยมศึกษาปีละ ห้าพัน บาท
ค่ะ
ทุนอุดมศึกษาหรืออาชีวะปีละ หกพัน บาท ซึ่งต่อมาเราก็เพิ่มเป็น แปดพัน บาท
ค่ะ
นี้ในลักษณะการให้ทุนเนี่ย คือเด็กเหล่านี้จะต้องมีเงื่อนไขว่าอันที่หนึ่งพ่อแม่ตาย หรือพ่อตายแม่ตาย เป็นกำพร้านะฮะเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็ไม่เป็นโรคเอดส์ แล้วก็อยู่ในความปกครองของ ผู้ปกครองเช่นสมมติว่าปู่ย่าตายายนี่พอปีสองห้าสี่สองเนี่ย ก็เป็นปีที่ในหลวงครบเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาหกหกรอบ เราก็คิดว่าน่าจะทำโครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ ก็เลยเปลี่ยนชื่อโครงการจากช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์เป็น ราชประชาสมาสัย เฉลิมพระเกียรติเพื่อช่วยเหลือบุตรผู้ป่วยโรคเอดส์เพื่อจะน้อมเกล้า เฉลิมพระเกียรติท่านเจ็ดสิบสองพรรษา ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มูลนิธิก็ ทูลเกล้าถวายรายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถึงความสำเร็จของโครงการที่ท่านให้ไว้เนี่ยท่านก็โปรดเกล้าให้ สมเด็จพระเทพ ให้เราเข้าเฝ้า เขาก็เข้าเฝ้าในวันที่สิบหก กรกฎาคมสองห้าสี่หก ทูลเกล้าความสำเร็จที่เรียนคุณแนนเนี่ย ท่านก็รับสั่งเพิ่มเติมว่าก็ยินดีด้วยที่มูลนิธิช่วยเด็กได้ถึงเกือบ สองพัน คน แต่ว่าอย่างที่คุณแนนเน้นอ่ะ ขอให้มูลนิธิติดตาม ว่าไอ้เด็กที่จบไป หนึ่งพัน กว่าคนเนี่ย หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดคนเนี่ย มีงานทำหรือยัง แล้วมีคนจะส่งเสริมอาชีพให้เขา เราก็มีโครงการติดตามผล ไปเรื่อยๆก็ก็ติดตามถ้าเด็กไหนที่มีอาชีพแล้วเราก็ติดตาม คนไหนที่จบแล้วยังไม่มีอาชีพเราก็ติดตามภาคเอกชนภาครัฐเพื่อจะให้ฝึกอาชีพและหาทุนให้นี่เป็นโครงการต่อเนื่องนะครับครับ
ค่ะและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้าสนใจที่อยากจะร่วมบริจาคนะคะร่วมสร้างความดีสามารถที่จะบริจาคตรงกับมูลนิธิได้เลยหรือเปล่าคะ
โครงการนี้เป็นโครงการ ตามแนวพระราชดำริ แล้วก็ได้รายงานให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพ ได้รับทราบตลอดเวลาทุกห้าปีเพราะฉะนั้นถ้า ท่านผู้ชม จะร่วมโดยเสด็จพระกุศล เพื่อเฉลิมพระเกียรติเพราะโครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติก็สามารถที่จะร่วม เฉลิมพระเกียรติด้วยการบริจาค อย่างที่คุณแนนได้แนะนำมาที่มูลนิธิ และอีกอันก็คือพยายามลดความรังเกียจกับเด็กพวกนี้ ถึงเขาจะเป็นบุตรของผู้ป่วยโรคเอดส์แต่เขาไม่ได้เป็นโรคเอดส์ ให้เขาได้มีชีวิต อยู่ในสังคมได้เยี่ยงคนปกติเมื่อเขาประสบความสำเร็จในการศึกษามีอาชีพ เขาจะได้ช่วยเหลือพวกเขาต่อไปครับ
ค่ะแล้วก็กลับมาช่วยเหลือประเทศชาติได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะและวันนี้นะคะนายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระรามสูตรนะคะประธานมูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบพระคุณคุณแนนอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ